เลยอ่ะ เอาหมดไหมหมดไหมซ้อนไหล่นิดนึงแล้วกลับมา
อ่าถ้าเอาอย่างนี้ก็ได้ อ่าโอเค
อ้าวแย่งกันแย่งกัน
พี่เป้มาอยู่ตรงกลาง
แย่งกันอยู่
นี่เลยไม่ต้องกลัว
พี่เป้มาอยู่ข้างกลาง
เกลียดกัน
นี่รุ่นใหญ่แล้ว Come on man
พี่ชายใหญ่อะอยู่ตรงเอออยู่เป็น center ให้น้องหน่อย
พี่พี่อยู่พี่อยู่กลาง อ่าโอเคพี่
อ่าโอเคโอเค
อ่ะโอเคขอบคุณนะอ่ะโอเค
ตามอายุไป
เย่
เนี่ยเห็นไหม
โอเค
โอเคโอเคโอเคอ่ะ เดินนั่งเลยคนละ
กล้องเยอะพิเศษเหมือนกันนะสุดยอดเลยนะ
รู้สึกเหมือนเป็นดารา
อ่ะพร้อมนะ
เฮ้ยเป็นแล้วเป็นอยู่
ได้ไหมไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะโอเคอ่ะพูดถึงวันนี้หน่อยเนาะวันนี้เปิด
เดี๋ยวเป็น
อีกหนึ่งเรื่องสำหรับพี่ใหญ่อ่ะพี่ใหญ่เริ่มเลยวันนี้นำทีมน้องๆ
ครับขอบคุณมากๆนะครับที่มากันนะครับขอบคุณมากๆนะครับก็เอ่อตัวพวกเรา ได้ทำงานอย่างมีความสุขแล้วแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจากเจ้าของค่ายว่ามันสนุกมากครับแล้ววันนี้จะไปชมพร้อมกันครับหวังว่าคนจะชอบกันนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากบอกต่อด้วยแล้วกันนะครับ
อืม
Postman ไปรษณีย์สี่โลกครับ
ค่ะ
ความสนุกของเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงบ้าง
มันจะไม่เหมือนกันเลยครับผมแล้วมันจะทะเยอทะยานมากๆครับเนื่องจากว่าแต่ละยุคเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองแต่ว่ามันมาร้อยเรียงต่อกันเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวกันครับซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้เล่าทีละเรื่องนะครับมันเล่าพร้อมๆกันหมดเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าจากที่สัมภาษณ์เนี่ยความลับมันเยอะมาก
อ่ะ
ของเราแทบไม่ได้บอกอะไรเลยของคนอื่นก็หวังว่าจะเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม
ความความลับความลับของแต่ละเรื่องอะมันเยอะมากๆ
หมายถึง อ่าอ่ามีมีมีค่ะ
อ่ะเอาเอาทางนู้นก่อนทางนู้นเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างของพลอยกับกับเฟย์
ถึง spoil เยอะไม่ได้ ของของพลอยชมพูกับพี่เกดก็จะเป็นในส่วนของโลกอนาคตค่ะ
ครับ
ก็อ่าของพี่เกดก็จะรับบทเป็นเดย์
ใช
ก็
่
ต้องจะออกแนวกบฏนิดนึงก็จะต้องส่งของอะไรบางอย่าง
ครับ
ซึ่งในยุคของเราก็จะเป็นตัวของพลอยชมพูเองหญิงสาวปริศนาก็ต้องส่งไปในที่ที่หนึ่งที่ มันบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวมันจะ
ใช่เป็นความลับเยอะมาก
นี่จะหมดแล้วนะหลุดหลุดจะหมดแล้วนะ
อุ้ยผมว่าผมว่าผมว่า
อันนี้จบเรื่องแล้วนะคะ
อันนี้คือครึ่งเรื่องแล้ว
ยังยังอีกเยอะครับ
เราเลย
น่าจะยังอีกเยอะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คุณสอบเลย
อ๋อ อ๋อแล้วเรื่องเรื่องของทางเราไหมคะ
เดี๋ยวรอเขาถามก่อนก็ได้ฮะ
อ่ะคู่เราหรอคู่เราคู่เราคู่เราเดี๋ยวตะไล่มา
โอเค
อ่าผมรับบทเป็นโดครับผมโดก็จะมีภารกิจต้องส่งจดหมายแต่ในช่วงเศรษฐกิจที่กำลังคับขันในบ้านเมืองเรานะครับเป็นยุคฟองสบู่แตกครับผมแล้วก็ไปแอบชอบสาวคนหนึ่งครับเป็นสาว สวยงาม
อ๋อ
หน้าที่การงานดีนะครับชื่อว่าหมอเมย์ครับรับบทโดยมุกวรณิตครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องนี้เล่นเป็นหมอนะคะแล้วก็เป็นหมอเพิ่งจบใหม่แล้วก็อยู่ในบ้านพักคนชราค่ะซึ่งซึ่งก็เหมือนแบบดูแล คุณคุณปู่คุณย่าที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่เป้ก็เป็นบุรุษไปรษณีย์เนาะที่มาส่งจดหมายเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะได้เจอกันเป็นประจำค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักเป็นแบบง่ายๆเนาะค่อนข้างแบบว่าเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอดูคู่นี้ด้วยดีกว่าคู่นี้ก็สนุกมากๆ
ทางนี้แล้วยังไง เราของเราเป็นเวอร์ชันยังไง
ค่ะ ของเราเป็นยุคบางระจันเนอะ
ใช่ครับเป็นยุคเหมือนสงครามกรุงศรีอยุธยา
ใช
ที่ว่าเหมือนว่าเราก็เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ข้าศึกกำลังบุกตีแต่ว่าหมู่บ้านเราอะไม่ไหวเราก็เลยต้องที่เอ่อเพื่อช่วยหมู่บ้านนะครับเราก็ต้องไปส่งสารเพื่อขอความช่วยเหลือจากกองทัพ
่ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบมีทั้งดราม่า มีทั้งโรแมนติก แล้วยังจะมี comedy อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
comedy แอคชั่นด้วยนิดหน่อย
แอคชั่นด้วยใช่
ครับ
ก็รอติดตามกันนะคะ ก็ Postman ไปรษณีย์สี่โลกนะคะ ก็กำลังจะเข้าฉายแล้วในโรงภาพยนตร์นะคะ
อีกหนึ่งพี่ใหญ่นี่ยังไง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเชิญตรง
ครับพี่เบิร์ดครับ
ของเราจะ
นี้เลยค่ะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดแถวนี้พี่เบิร์ดเดี๋ยวไม่ได้ยิน
เป็นยังไง มันจะมีอะไรพิเศษไหม
ก็จริงๆมันเป็นยุคที่เราจินตนาการกันค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าเราเกิดไม่ทันสักคนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ยุคเนี่ยของผมเรียกเป็นดึกเป็นยุคสมัยยุคหินที่ชีวิตของคนมันความต้องการมันง่ายมากก็คือสิ่งที่มันอยู่รอบตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันจะเอาอะไรแล้วว่ามันทำอะไรนะครับมันถึงจะแบบต้องใช้ร่างกายของมันทั้งหมดในการสู้เพื่อครอบครัวนะครับ
ครับ
เอออ่ะ พี่เป้หรือจะใครดีเป็นจะช่วยเป็นตัวแทนหน่อย
พี่เกสนะ
ฝากคุณหมดเลย
พี่เกสพี่ใหญ่
อ่าพี่เกตพี่เกตพี่เกตฝากบ้างดีกว่า
ทำไมเป็นผมล่ะครับพี่
พี่เกตประสบการณ์เยอะแล้วตอนนี้
ประสบการณ์เยอะเลยครับพี่โอ้โหตายแล้วก็ฝาก Postman ไปรษณีย์สี่โลกด้วยนะครับ ก็ความสนุกความ เอ่อ rom-com ทั้งหมดนะครับ มีเรียกว่าครบรสเลยดีกว่านะครับ ทั้งแบบ comedy โรแมนติกดราม่านะครับ ที่สำคัญมีแอคชั่นด้วยนะครับ ในทุก part ก็จะมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายอยู่ในทุกยุคทุกสมัยเลยยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามด้วยนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ โอ้ยผมผมเหงื่อแตกไปหมดเลยครับพี่
อ่า